อันนี้เป็นวิธีการเปิดเครื่องนะครับ ผมว่าง่ายมากนะครับแค่เลื่อนเท่านี้นะครับอ่าจอเราให้ติดทันทีนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ สีสีสวยงามนะครับ ก็เข้ามานะครับก็คือจะมีให้เลือกสองภาษานะครับ ระหว่างภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ เราไม่ค่อยเก่งภาษาจีนเราเลือกภาษาอังกฤษดีกว่านะครับ ก็ อ่ะนะครับเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเมนูถึง สองร้อยหกสิบ เกมเลยทีเดียว สิ่งที่ผมว่ามันเจ๋งเลยนะครับ ในเกมสมัยก่อนที่เราเจอกันเนี้ยก็คือส่วนใหญ่ชื่อเกมกับตัวเกมมันมักจะไม่ตรงกันนะครับ แต่ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเนี่ยครับ เราจะมีตัวที่เรียกว่าเป็นตัวเป็นภาพให้เราดูนะครับว่าในเนี้ยถ้าเรากดเข้าไปในเกมเนี้ยมันคือเกมอะไรนะครับ มันคือเกมอะไรนะครับ ตัวเนี้ยอ่ะทีเนี้ยผมลองผมมั่นใจว่าเกมนี้ครับน่าจะเป็นเกมในตำนานของใครหลายคนนะครับอ่า หนึ่งในนั้นคือของผมเองนะครับ ก็ผมมั่นใจว่าสมัยก่อนเรากดขึ้นขึ้นลงลงนะครับ <laughs> เพื่อให้ตัวเยอะนะครับอ่า อันนี้นะครับอ่าเราเข้าไปเล่นนะครับ ซึ่งผมว่าตัว ปุ่มในการเล่นเนี่ยผมว่ารู้สึกว่ากดง่ายนะครับ แต่ผมให้ลองดูนะครับว่า กดง่ายจริงไหมนะครับ อ่าเนี่ยครับ ลองดูนะครับว่าสมมุติเหมือนตอนนี้เราเล่นสมัยเราเล่น Family เลยนะครับ ผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ใส่กดสูตรเอานะครับอ่า อันนี้นะครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับว่าตัวเกมตัวนี้ครับ เราจริงๆเนี่ยมันตัวเกมมันสร้างให้เล่นสองคนนะครับ แต่ ผมเสียดายมากๆอย่างนึงก็คือ มันทำให้เล่นได้แค่คนเดียวนะครับ ผมว่ายังไงก็อาจจะมีรุ่นต่อไปที่เล่นได้สองคนนะครับเนาะอันนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปดูหลายๆเกมครับว่ามีเกมอะไรต่อบ้างนะครับ อ่ะ พอหลังจากที่เราเล่นเสร็จนะครับเราอาจจะกด reset ปุ่มนี้นะครับ เพื่อกลับมาหน้าเดิมนะครับอ่าแล้วเราก็มาเลือกอีกทีนึงอย่างที่เกมที่ผมชอบเล่นเลยนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดู ผมว่าหลายๆคนเนี้ยน่าจะชอบเล่นเกมนี้กันนะครับ ผมเป็นหนึ่งคนที่ น่าจะเป็นคนที่ชอบยกพวกตีกัน <laughs> ล้อเล่นนะครับก็อ่า อันนี้นะครับหลายๆคนถามมาเยอะนะครับ ว่ามีไหมครับคุนิโอะนะครับอ่าจริงๆในเครื่องนี้ครับเรามีคุนิโอะประมาณสองภาคนะครับ ที่ให้หลายคนได้เล่นกันนะครับอ่าเนี่ยครับ ลองดูผมยังจำได้เลยครับยกพวกกันตีหน้าโรงเรียนครับเนี่ยครับโดนฟาดแล้วครับ อันนี้ครับอ่า นี่ครับ ซึ่งผมว่าโดยตัวเกมเนี่ย smooth มากๆเลยนะครับเนี่ยเราสามารถเราเหมือนกับ เรากลับไปเล่นกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับเหมือนมันเรานั่งแบบ time machine กลับไปเล่นย้อนวัยเด็กเลยนะครับ นี่ครับอ่า อ่า อันนี้อาจจะเป็นเกมแนว เด็กๆผู้ชายเล่นกันนะสมัยก่อนนะครับ อาจจะแบบว่าเอ้ยเนี่ยมีเด็กผู้หญิงเล่นไหมนะครับ ถ้าเป็นเกมแนวเด็กผู้หญิงนะครับอ่าเดี๋ยวเราให้ดูเกมนี้ นะครับผมมั่นใจว่าเด็กผู้หญิงหรือแม้กระทั่งเด็กผู้ชายหลายคนนะครับก็ชอบเกมนี้กันนะครับ ผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบนะครับก็คือเกมนี้ ผมฟังเสียงเนี่ยทุกคนผมมั่นใจว่าจำได้นะครับอ่า นี่ครับโอ้โหสุดยอดมากครับเกมนี้ นี่ครับ เป็น circus นะครับ ซึ่งผมว่าตอนเด็กผมติดมากครับเกมนี้นะกระโดดห่วงไฟนะพอเราไม่ถึงเนี่ยเราก็จะด่าพ่อนะว่าเฮ้ยนิดเดียวเองนะครับอย่างเงี้ยครับ โตขึ้นก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยครับ ทักษะการเล่นเกมนะครับเนี่ยซึ่งผมว่าหนึ่งเครื่องนะครับจริงๆเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าเฮ้ย เครื่องนึงเนี่ยจะแบบเป็นเหมือนสมัยก่อนไหมเกมซ้ำทีเนี่ยบอกสองร้อยหกสิบเกมซ้ำทีแบบทีครึ่งๆเลยอันนี้นะครับเท่าที่ผมเช็คมาเนี่ยผมเห็นเกมซ้ำจริงๆมามีประมาณแค่ สามถึงสี่ เกมนะครับซึ่ง กับในตัวเลขที่มันซ้ำแค่สามถึงสี่เกมเนี้ย กับในราคาเนี้ยผมถือว่า โอเคนะ เพราะว่าเนี่ยข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องเปลี่ยนตลับเลยนะครับ เราสามารถเนี้ยมีเกมอยู่นี้เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างเยอะมากๆหรือแม้กระทั่งเกมนี้ผมว่าหลายๆคนเนี้ยก็น่าจะคุ้นๆนะครับ ก็คือ Gradius นะครับอ่า ลองดูนะครับ นะครับผมว่าตัวเกมก็ smooth นะครับ หลายๆหลายๆอย่างในการเล่นครับ ปุ่มกดลื่นมากเลยนะครับ ไม่มีสะดุดแต่ว่าเฮ้ยกดไม่ตรงไม่ติดนะครับ อ่า เนี่ยครับผมเล่นผมไปผมก็จะติดนะครับ แล้วก็เล่นไปก็จะด่าไปนะครับ ว่ามันโดนชนตายอะไรอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ ก็หลักๆนะครับ ก็คือ ประมาณนี้นะเครื่องเกมเครื่องนี้ ก็ ราคาเครื่องนี้นะครับ ผมว่าจริงๆเนี้ยกับวัสดุหรืออะไรอย่างหรือตัวเกมเนี้ยผมว่าราคาเนี้ยประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยไม่แพงเลยนะครับสำหรับคนที่เรียกว่าเล่นเกมแนวอยากย้อนวัยไปวินเทจนะครับ ถ้าเกิดสมมติเราไปเล่นในอย่างสมาร์ทโฟนแบบเนี้ยผมว่าอย่างหนึ่งนะครับเนี่ยข้อเสียที่เจอก็คือแบตหมดโคตรเร็วเลยนะครับ แต่อันนี้คือเราสามารถพกไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ ก็ยังไงสินค้าของทางเรานะครับ ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะ